มันมีคำหนึ่งว่า center of mass
ครับ
การวางเท้ามันต้องอยู่ใต้ลำตัว
ครับ ครับ
มันยังไงครับ
ใต้เนี่ยมันมีหลายอัน มันมีตั้งแต่ใต้สะโพก
ใต้สะโพกโอเค
คือสมมุติว่าถ้าเอ็นขอขอขอต้นไม้
ขอต้นไม้
เอาเราไปต้นไม้ไหน
ไปต้นต้น
อย่างที่บอกว่ามันเป็นความกลมกล่อมแต่ถ้าลงใต้สะโพกเลยเนี่ย เกือบทุกคนจะก้าวสั้นไป
แล้วเราจะ แล้วเราจะทำยังไงวะ
ถ้าพอเนี่ย อันนี้ก็ได้คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทุกคนไปเช็คอยู่แค่นี้ เวลาวิ่งเงี้ย เหยียดสะโพก ถ้าวิ่งแล้วเหยียดสะโพก โอเค วิ่งแล้ว lean forward โอเค วิ่งแล้วมีการ relax โอเค ผมดูสามอย่างเบื้องต้น
อ่า
อ่า คือสมมุติว่าโดยปกติเราต้องลองคุยคุยให้ตรงกัน คืออย่างสมมุติว่าอย่าง center of gravity จุดศูนย์ถ่วงเราลงไปที่ไหน ถ้ายืนตรงลงตรงเรา แต่พอเราเอนไปเนี่ย มันไกลออกไป ทีนี้มันมีถ้าเราลงใต้สะโพกเนี่ย
อ่า
ถ้าลากเส้นจริงๆสะโพกมันอยู่แค่นี้ อ่า ลากเส้นจริง ผมเปลี่ยนขาก็เลย <laughs> ลากเส้นจริงสะโพกอยู่ ถ้าลงใต้สะโพกเนี่ยก้าวมันจะสั้น
อ๋อ
อ่า center gravity เนี่ยมันเหยียบออกไปอีกนิดนึง
ได้
อ่า แล้วคือนอก center gravity ก็จะเหยียบไปอีกนิดนึง ก็แล้วแต่จริงๆ คือ อันเนี้ยผมบอกไม่ได้ว่ามันควรลงหรือไม่ควรลง เพราะว่าอย่างเช่นบางคนถ้าเป็นคนที่ตัวยาวขาสั้น เขาเอนไปนิดเดียวเนี่ย center มันไปไกล
อ๋อ
เออแต่คือบางคนอย่างผมตัวสั้นขายาว center ผมออกไปไกล ผมก้าวยาวก็ยังได้ประโยชน์อยู่ อย่างที่บอกว่ามันเป็นความกลมกล่อมแต่ถ้าลงใต้สะโพกเลยเนี่ย เกือบทุกคนจะก้าวสั้นไป
แล้วเราจะ แล้วเราจะทำยังไงวะ
ผมว่า เออ คือคืออย่างบางอันน่ะ เราเราอยากให้ สัญญาณไว้ว่าให้คุณลักษณะที่พึงประสงค์ไว้ แล้วคุณก็ไปทำแต่บางอย่างเราก็จะปล่อย relax อย่างระยะก้าว อะไรพวกนี้เราเราจะไม่ไม่ไปยุ่ง คือ
โอเค
เออ คือเราเราไม่ไปให้คุณต้องคิดอ่ะ
เข้าใจ
คุณโฟกัสอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป
แต่ว่ายังไงก็ตามห้ามก้าวให้มันเบรกถูกไหม
เออ
หรือมันต้องเบรกอยู่แล้ว
ทีนี้ เบรกส่วนมากมันมีตั้งแต่การว่าที่ ลงเท้าขาตรง อย่างนี้เออไออย่างเงี้ยมัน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 เบรก
อ่าอ่า มันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ แต่คือถ้าไปดูนักวิ่งระยะไกล แนวหน้าจริงอ่ะ หลายคนมันก็เกิน เกินเกินเกินลำตัวออกไป คือขึ้นอยู่กับสไตล์
ขึ้นอยู่ความเร็วด้วยป่ะ
ขึ้นอยู่กับความเร็วด้วย
และและวินาทีที่เขาหยุดภาพด้วยป่ะ
เออไม่เกี่ยว เพราะว่าการที่หยุดภาพมาเป็นภาพที่แสดงทักษะเขาอยู่แล้ว
อ
ถ้ามันืไกลก็แสดงว่ามันไกล
ม อืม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 
เออ แต่ก็จะเป็นสไตล์ แต่คือคือใช้คำว่าไม่ต้องไปพยายาม พยายามให้มันเป็นแบบอยู่ถึงขนาดใต้สะโพกเนี่ยไม่ต้อง Center Gravity เนี่ยเราเองก็ไม่รู้จริงๆมันอยู่ไหน มันต้องไปคำนวณอะว่าว่า มันอยู่ตรงนี้เหรอ มันอยู่ตรงนี้ หรือมันอยู่ตรงนี้ เออมันมันเราก็ไม่รู้
โอเคขอคิวแบบ แบบให้เข้าใจง่ายว่าเริ่มมันควรอยู่ตรงไหนโดยประมาณ
โดยประมาณก็คือวิ่งแล้ว <laughs> relax
วิ่งแล้ว relax
วิ่งแล้ว relax เออคือจริงๆผมถึงบอกว่าบางบางอันอย่างสมมติว่าไอ้รองเท้าข้างนอกเนี้ย ผมก็บอกอย่าไปคิดถึงมันนะคือเล่าให้ฟังเฉยๆแต่คืออย่าไปพยายามรองเท้าข้างนอกหรือยังวะอะไรเงี้ย
ลง อ๋อ
เออคือพอทุกอย่าง ทุกอย่างที่มันจัดระเบียบมาโอเคแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นผลลัพธ์ปลายทางที่มันควรจะออกมาด้วยตัวเอง
รู้ข้อมูลแล้วก็เวลาวิ่งก็ลืมมันไปซะ
ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่คือบางบางอันบางอันมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์คุณต้องทำ
บางอันลืม อ่า
ชี้วัดง่ายชี้วัดได้เหยียดสะโพกอย่างเงี้ย
อ่า เออเออเหยียดสะโพกคือยังไง
คือคำว่าเหยียดสะโพกจริงๆคือมันเป็น ศัพท์มาจากว่า hip extension
อ่า
ก็คืออันนี้ flexion คืองอ hip extension คือเหยียด
อ่า
ฉะนั้นคือถ้าเราวิ่งแล้วมันไม่มีการ เหยียดมาเลยก็คือหมายความว่าวิธีชี้วัด ต้นขาเป็นแนวเดียวกับลำตัว
อ๋อมันไม่ถีบไม่ส่ง
คือถ้าบางคนวิ่งแล้วมันอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
วิ่งแล้วก้นหนักก็วิ่งแบบคนแก่เงี้ย
เหมือนที่พี่ทำวันนั้นใช่ไหม
มันก็ ก็ก็ไม่มีประสิทธิภาพ
ใช่ไหมเหมือนที่พี่
เออครับผมก็ต้องดูคือจริงๆอ่ะบางทีถ้าเราดูตาเปล่าเงี้ย บางทีเอ้ยมัน มันไม่ค่อยเหยียดเลยแต่คือถ้าพอไป slow หรือ stop จริงๆมันก็อาจจะมีจังหวะที่
อ๋อ
ที่ที่มาถึงแต่ก็แสดงว่า คุณไม่ค่อยได้ push ไปอะไรเงี้ย
มันเกี่ยวกับความเร็วด้วยไหมถ้าวิ่งจอกจอก
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแต่ทีนี้คือเราสามารถใช้ ฟอร์มเดิมทักษะเดิมได้ในทุกความเร็ว
อ๋อ
เปลี่ยนวงเฉยๆสมมุติว่าผมอยากเหยียดสะโพกตั้งแต่เดิน ไปจนถึง วิ่งเร็ว ก็ได้
อ๋อแปลว่าวิ่ง easy ก็ต้องเหยียดสะโพกถูกไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็ก็ก็ได้เพราะว่าเพราะว่าคนทำเพราะว่าต่อให้วิ่ง easy คือถ้าไม่เหยียดสะโพกอ่ะเหยียดสะโพกคืออย่างนี้นี่คือเหยียดสะโพก ตัวเราโน้ม นี่คือเหยียดสะโพก
สะโพกตรง
สะโพกตรงแต่ทีนี้คือถ้าเราไม่เหยียด ผมไม่ล้ม ผมก็ไม่ได้แรงโน้มถ่วงเพราะว่าแรงมันยังลงตัวผมอยู่
อืม
เออผมก็จะวิ่งไปอย่างเงี้ยก็จะคือจะใช้แรงจากตัวเองแสดงว่าไม่ได้ใช้แรงจากการที่ว่ามัน เอ็นตัวไปข้างหน้าฉะนั้นคือวิธีวัดว่าเอ็นหรือไม่เอ็นเนี่ย เอ่อการทำดูว่าสะโพกเอ่อต้นขาตรงกับลำตัวหรือเปล่าก็เป็นตัวชี้วัดที่ดี
โอเคหนึ่งคือ lean forward สองคือ recoil การเด้งสามคือ
ครับผม เอ่อพังผืด
พังผืด แรงจากพังผืด
ครับ
อันสี่ก็คือ rotation
rotation
อันที่ห้า
อันที่ห้าจริงๆเนี่ยคุณลักษณะที่พึงประสงค์ก็ก็ที่มันเป็นกฎฟิสิกส์ร่วมก็จะอยู่อยู่เอ่อถ้าอันที่ห้าอันจริงๆก็คือเขาเรียกว่า คานสั้นคานยาว
เอาแล้วครับ <laughs> อ่ะ
คือ อย่างที่บอกว่ามันฟังแล้วมันอาจจะเนิร์ดนิดนึงเพราะว่าแต่ถ้าไม่เนิร์ดเราจะไม่ได้คำตอบ คือทุกคนเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากคือถ้าเราจะไปเอางานวิจัยว่าลงส้นเท้าหน้าเท้ากลางเท้ามาต่อกันอย่างเงี้ย หน้าเท้ามันมีลงตั้งหลายแบบของหน้าเท้า
อืม
ส้นเท้ามันมีตั้งแต่ลงส้นเท้าขาตรงลงส้นเท้าเข่างอลงส้นเท้าไกลตัวอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันมันมันต้องเนิร์ด คือมันจะต้องมีรายละเอียดแต่ฉะนั้นคือหมายความว่าแต่ข้อนี้ง่ายคานสั้นคานยาวคือเนี่ยผมแข่งกันแกว่งแขน
อืม
คนนึงแกว่งงี้คนนึงแกว่งอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใครใครใครจะครบรอบใครจะทำได้เร็วกว่า
อืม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 คันสั้นเร็วกว่า
คานสั้นมันก็เร็วกว่า ฉะนั้นเวลาเราวิ่งเนี่ยบางคนคือเวลาวิ่งอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่า pendulum
ลูกตุ้ม
ลูกตุ้มอ่าโอเคผมพูด <laughs> ผมจะพยายามผมจะพยายามพูดศัพท์ไทยมาก่อน
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าคือบางคนวิ่งด้วยการแกว่งขาวิธีสังเกตที่ง่ายที่สุดคุณจะมีสองชึก คือเวลาวิ่งมันจะมี คือคือวิ่งแล้วเฉี่ยวพื้นไปเรื่อยๆอ่ะผมเรียก shoe destroyer
อ๋อ
<laughs> คือคือแกว่งขาหรือต่อให้ไม่โดนพื้นอ่ะแต่คือมันจะเป็นการวิ่งเป็นแบบ
เหวี่ยง
เหวี่ยงเอานะครับมันก็จะประสิทธิภาพน้อยกว่าเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าผมอยากทำให้มันได้รอบอย่างเงี้ย ผมทำอย่างเงี้ย กับผมทำอย่างเงี้ย
อ๋อจะไวกว่า
อันนี้คือคานสั้น
คันสั้น
ฉะนั้นคือการที่เราเอ่อ ดึงเข่าแล้วดึงส้นขึ้นมาหาตัว
อ่า
อ่ามันก็จะทำให้คานเราสั้นลงแล้วก็ทำให้รอบเราเร็วขึ้น
อืมโอเค น่าจะประมาณนี้
เบื้องต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตกกัน
เบื้องต้นประมาณนี้ หัวแตกมากเลยอ่ะ <laughs> ไปอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
เอาอย่างนี้เพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าไอ้ที่ ไอ้ที่มันผิดผิดท่าผิดผิดอ่ะมันคือยังไง
ฮะ
ไม่ใช่ท่าผิดผิดหรอกมาดูกันว่าท่าที่ถูกมันเป็นยังไง
ครับ
ได้ไหมสอนได้ไหม
ลองดูเอาลองดูลองดูลองดูเอาไปโล่งๆไปโล่งๆเอาวิ่งยาวๆเลยล่ะ
ต้องต้องต้องที่ต้องต้องตรงตรงไหน ไปโล่งๆนะ โดนอาจารย์สอนวิ่งมาหลายสำนักแล้วโดนตลอดเลย <laughs> วิ่งท่าแบบว่า โอเคเราอุทิศร่างกาย
ถ้ามีความสุขเราก็วิ่งได้อันนั้นอ่ะ
ได้ ต้องให้สนุกเนาะหมายถึงว่าต้องมีความสุขกับการการเรียนอะถ้าไม่มีความสุขก็
ฮะ
ก็ก็ก็ไม่ต้องเรียนใช่ไหม
ก็แล้วแต่ถ้าเปิดใจเออลองไปก็ไม่เสียอะไร
เออลองไปก็ได้ได้ได้รู้
เออก็ฟังนี่แล้วก็ลองทำก็ได้ก็ก็เหมือนเล่นเวทนะฮะ เรียนเองก็ได้ผมสนับสนุนการเรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่
แต่ว่าถ้าอยากจะ รู้ detail อะไรเงี้ยเนาะ
คือโดยปกติผมเขียนทั้งหมดทยอยลงเพจอยู่แล้ว
อืม
เออก็ก็ทยอยลงอยู่แล้วก็ก็ Easy to Fit ก็ติดตามกัน
easy easy แล้วจะ
แต่คือคืออย่างที่บอกว่าเวลาพอมันเป็นเวิร์กช็อปมันมันเป็นเรื่องของประสบการณ์
อ่า
สิ่งสำคัญคือเรารู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราได้รับ feedback แล้วก็เรา ไปเห็นคนอื่น
อ่า
เห็นคนอื่นทำไอ้สิ่งที่เราคิดว่าง่ายแล้วเขาทำไม่ได้แล้วปรากฏว่าอ้าวกูก็ทำไม่ได้นี่หว่า
ซึ่ง ซึ่งกูเลย <laughs> เราต้องยังไงอ่ะเราต้องวิ่งเหรอ
<laughs> อ่าผมถือวิ่งผมผมจำไม่ได้แล้วพี่หนุ่มวิ่งไง
แล้ววิ่งไปด้วยกัน
อ่าวิ่งไปด้วยกัน
ได้ไหม
ได้
แจงแจงวิ่งไม่ได้
อันนี้ไม่ไม่ย้อนแสง วันนี้ผมเป็นตากล้องแล้วนะ
โค้ชเป้งต้อง คุ้นๆป่ะ
ครับ
อันนี้แบบ มาราธอน pace เหรอ
ครับพี่
เร็วไปอ่ะ
<laughs> ถ้าพอเนี่ย อันนี้ก็ได้คุณลักษณะที่พึงประสงค์ แต่คือถามว่าเออจะไปเป็นสัดส่วนที่เรา เออพอดีของเราอยู่แล้วก็ได้ คือผมปกตินะ ทุกคนไปเช็คอยู่แค่นี้ เวลาวิ่งเงี้ยเหยียดสะโพก ถ้าวิ่งแล้วเหยียดสะโพก โอเค วิ่งแล้ว lean forward โอเค วิ่งแล้วมีการ relax โอเค ผมดูสามอย่างเบื้องต้น
เหยียดสะโพก
เหยียดสะโพก
lean forward
lean forward
relax
อ่า relax relax
relax คือส่ายไปเอ่อไม่ใช่
ใช่
rotate rotation
มี rotate นิดหน่อยแล้วก็
แล้วเมื่อกี้เป็นยังไง
ก็ก็ก็ครบหมดแล้ว แล้วก็คือเอ่อสี่อัน ลงเท้าไม่เหยียดขาลงส้น
ก็พอแล้ว
พอแล้วสี่อันสี่อัน
เอาแปลว่าเมื่อท่าเมื่อกี้เขาเขาโอเคแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยฟุกว่ะ โอเค
<laughs> ผมว่าเพราะว่า
ไปเรียนมา
ไม่ไม่ไม่ <laughs> น่าจะ เออคือคืออย่างบางคนอะ ความเร็วที่ใช้อ่ะ คือไม่ได้เป็นฟอร์มเดียวกัน
อ๋อ
วิ่งเร็วเนี่ย โดยปกติคนวิ่งเร็วมันต้องเหยียดสะโพกอยู่แล้ว
อ่า
อ่า ไม่รู้ว่าตอนสมมติว่าตอนในเวิร์กช็อปไปเลือก pace
อ๋อ
อ่าพอพอพอเป็น pace ช้าอย่างเงี้ย คือคือผมถึงบอกว่าจริงๆอ่ะคนเรามันมีเคลื่อนไหว walk brisk walk jogging running
อืม
อ่าแล้วก็เออเป็น sprint
อืม
ทีนี้เกิดบางทีเราไปเป็นแบบ ตัว jogging กับ running อ่ะเราคนละฟอร์มกัน
อ่า
เออก็ก็ก็เป็นไปได้
ก็ไม่ถูก ก็เพราะฉะนั้นเวลาเช็คฟอร์มก็คือ M pace
ใช่ แต่ คือ
Marathon pace ถูกไหม
คือโดยส่วนตัวอยากให้ทำเป็นทุกอัน
อ๋อโอเค
เพราะถึงถึงถึงเวลาสมมติว่าถ้าเราไปจ็อกกิ้งอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก lean forward มันก็จะไม่ไปใช้กล้ามเนื้อจากที่เราจะไป M pace
อ๋อ มันก็ไม่จำ กล้ามเนื้อไม่จำไม่ถูกฝึก
มันมัน ไม่ถูกฝึก ไม่ถูกฝึก
ไม่ถูกฝึกกล้ามเนื้อไม่ถูกฝึก
ใช่ไม่ถูกฝึก คือสมมติไปวิ่งแบบเดิมมาตลอด พอเราจะต้องเริ่มใช้อีกกล้ามเนื้อหนึ่งก็ก็ก็ไม่คุ้นชิน
ก็กล้ามเนื้อด้วย แล้วก็ ความเหนื่อยด้วยทำให้ฟอร์มเสีย
ใช่ ใช่ ก็ก็ต้องค่อยๆอะแล้วก็ดูว่ามีปัญหาอะไร แต่จริงๆ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบ ชอบว่าแก้ตอนวิ่งไปเลยก็ได้
อืม
เออคือคืออย่างบางคนอะสมมุติบอกว่า เออวิ่งวิ่งไป เอนตัวหน่อย เขาก็ไม่รู้หรอกพอเอนตัวหน่อยเขาก็ถูกไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มีแล้วแต่บุญ
จริง
<laughs> แล้วแต่บุญแต่คือบางคนอาจจะไอ้ทักษะง่ายๆเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้เวลาหลายครั้ง
แล้วแต่บุญ อ่า
เอ่อเพื่อเอ่อถ้าอธิบายอย่างเงี้ยฮะคือมันเป็นเป็นปัญหาของทำไมฟอร์มวิ่งมันถึงต้องมีปัญหาทำไมต่างประเทศมันอาจจะเคนยามันไม่มี
อืม
คือคือต้องอธิบายว่าโดยปกติฮะเวลาเวลาเราเป็นเด็กอย่างเงี้ยเราเรียนรู้สร้างระบบประสาทเนี่ยมันต้องเริ่มจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่วิ่งปีนเขวี้ยงเตะต่อยอะไรก็แล้วแต่คือมันเหมือนสร้างทางหลวงสร้างทางหลวงก่อน
อืม
แต่ทีนี้คือพอประเทศไทยเนี่ยไปพยายามเขาเรียกว่าให้บังคับเขียนแล้วก็มีกิจกรรมที่มันเป็น
อืม
active น้อยก็มันเหมือนการสร้างถนนเข้าซอยก่อน
อืม
ถนนย่อยเหมือนกทมอ่ะพอจะไปสร้างถนนหลักมันก็โดนบล็อกไว้หมดละทีนี้คือหมายความว่าพอสั่งให้ทำอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็แบบมันไม่มีทางอ่ะก็เด็กเด็กหลายคนก็จะมีภาวะ clumsy clumsy ก็คือหมายความเงอะงะเออคือโยนบอลไม่ตรงรับบอลไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วคือหลายคนก็เพิ่งมาเริ่มออกกำลังกายตอนวัยทำงาน
อืมอืม
<laughs> อ่าฉะนั้นก็คือหมายความว่าโอ้โหมันมีหญ้ามีถนนอะไรขึ้นขวางทางมาหมดเลย
อืม
มันก็ต้องค่อยๆไปทำทางใหม่ค่อยๆไปทำทางใหม่ดิวมันเองก็ส่วนหนึ่งก็ทำทำทำจากตรงนั้น
อืม โอเค
คือทำทำให้มันมีเส้นทางขึ้นมาใหม่
โอเคก็น่าจะประมาณหนึ่งเนาะประมาณหนึ่งฝากร้านหน่อยฮะถ้าแบบโอเคอยากจะไปรู้รายละเอียดแล้วก็ได้ไปเรียนรู้และปฏิบัติด้วยมันจะมีเวิร์กช็อปอีกไหมอะ
ฮะ ครับ ก็ติดตามได้ในเพจไม่แน่ไม่นอนเพลินก็แล้วแต่สะดวก
ซึ่งก็จะจัดตลอดทั้งปีแหละ
ก็จะพยายามแต่เผอิญคืออย่างที่บอกผมรับผิดชอบหลายเรื่องมีทั้งเอ่อทำกับพิซซ่าคือตัวพิซซ่าด้วยแล้วก็มีเป็นผมรับผิดชอบเด็กและเยาวชนแล้วก็เป็นพวกการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุแล้วบางทีก็ทุกวันนี้ก็ปกป้อง
หา
stretching อยู่
อืมอืม
คือ stretching มันถูกด้อยค่าไปเยอะมากเลยแต่คือพอพอเรามาไม่ได้เรามาตีแผ่จริงๆว่าเฮ้ยจริงๆประโยชน์มันเยอะมากเลยแต่คือการวิจัยที่มันไม่ถูกต้องอ่ะมันทำให้คนไม่สนใจกลายเป็นว่าในวงการฟิตเนสบางทีตอนนี้บอกเออไม่ต้องยืดหรอกอะไรประมาณนี้
อืมอืม อืมอืม อืม อ
อ่าก็จะมีเวิร์กืช็อปวิ่งฉะนั้นมันก็จะเวียนๆกันก็แล้วแต่ว่ามันจะสะดวกช่วงไหนครับผม
ม โอเควันนี้ขอบคุณโค้ชเป้งมากขอถามนิดเดียวเอ่อคำว่าเป้งเนี่ยมันมาจากอะไรใหญ่เหรอ
ครับ พี่พี่ชื่อปูนน้องชื่อแป้ง ไม่รู้เป็นปูนเป้งแป้ง
แล้วเป้งแปลว่า
เป้งคิดว่าน่าจะตัวใหญ่เกิดมาตอนนั้น สามจุดหก กิโล
โอ้โหแล้วตอนนี้โค้ชเป้งสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบเก้า
เชี่ยร้อยแปดสิบเก้าโอเคเดี๋ยวว่าจะ
แต่พ่อผมร้อยห้าสิบกว่าแม่ผมก็ร้อยหกสิบ
ฮะ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
โอเควันนี้ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็นี่คืออินฟูยุคแรกๆของประเทศไทยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ดึกดำบรรพ์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
เห็นค่ะ
อันนี้เป็นทริปพิเศษจากโค้ชเป้งนะครับ
คือ
อยากจะฝากอะไรครับ
ส่วนตัวเนี่ยถ้าทำอันนี้ได้ไม่ต้องทำดิว